อากาศดีๆแบบนี้น่านอนมากๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้นอนนะคะ ก็ลุกมาทำกับข้าวอยู่ดีนั่นแหละค่ะทุกคน
ใครเป็นเหมือนพี่อ้อมบ้างคะ วันๆก็ได้แต่คิดว่าวันนี้จะกินอะไรดี เย็นนี้จะกินอะไรดี ไม่รู้จะกินอะไรก็หันไปหาเมนูน้ำพริกอีกแล้วค่ะจริงๆแล้ววันนี้อยากกินปลาเกลือทอดมากเลย
จริง
ไปตลาดไปหาปลาเกลือก็หาไม่ได้นะคะ ปลาเกลือไม่มีก็เลยเอาปลาทูมาค่ะทุกคนได้ปลาทูมาแล้วพี่อ้อมก็เลยนึกอยากกินน้ำพริกปลาทูขึ้นมาเลยค่ะ
พอ
ก็ซื้อผักมาด้วยนะคะเมื่อไหร่ที่เราทำสวนผักของเราเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยว
เราก็จะไม่ค่อยได้ซื้อผักแล้วค่ะ ช่วงนี้หนอนในสวนมันเยอะเนาะ พี่อ้อมก็เลยยังไม่ค่อยได้ปลูกผักให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะตอนนี้สวนผักของพี่อ้อมก็ดำเนินการไปได้
ตอน
10% แล้วค่ะได้แค่ถากหญ้าวันละนิดวันละหน่อยนะคะ
ได้
พอตั้งใจจะถากขึ้นมาก็คือฝนตกอีกแล้ว ก็ต้องวิ่งเข้าร่มกันอีกแล้วค่ะ มีอยู่วันหนึ่งพี่อ้อมถากหญ้าตากฝน เช้าขึ้นมาคือไม่สบายเจ็บคอเลยนะคะ พอวันนี้ฝนตกพี่อ้อมก็ไม่เอาแล้วค่ะ
คะ
ฝนตกปุ๊บก็คือวิ่งขึ้นบ้านขึ้นมาเลย น้ำพริกปลาทูของพี่อ้อมก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะพริกสดกับหอมแดงไปคั่วค่ะ
นำ
แล้วก็นำทุกอย่างมาตำรวมกันเลย ใส่น้ำปลาบีบมะนาวใส่ผงนัวแล้วก็เติมน้ำเปล่าไปนิด ก็ได้น้ำพริกปลาทูอันแสนอร่อยแล้วค่ะ
ไหน
ใครเคยกินน้ำพริกปลาทูฝีมือพี่อ้อมบ้างคะ ออกมาการันตีความอร่อยให้พี่อ้อมหน่อยเร็วพริกปลาทูกับผักสดเป็นของเข้ากันมากๆเลยนะคะ
น้ำ
กินกับดอกอัญชันยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเคยทานดอกอัญชันกับน้ำพริกไหมคะ?